อ่าพี่แอฟโครงการนี้ไปถึงไหนแล้วครับในเรื่องของการมีน้อง
สักทีครับเออ
อ๋อโครงการมีน้องเหรอคะ
เออ
ก็ยังยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะยังไม่สำเร็จ
พี่สงกรานต์กดดันอันนี้กดดันขนาดไหนพี่
<laughs> เหรอเขากดดันเหรอ
เออกดดันไหมครับมีการพูดคุยอะไรอย่างนี้ไหม
<laughs> ก็ก็มีค่ะก็คุยเรื่อยๆค่ะ
เหมือนว่าพี่สงกรานต์เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วอยากจะมีน้องเร็วๆแต่ว่าพี่แอฟไม่ยอมมีน้องให้เขาสักทีอะไรอย่างนี้
อ้าวเป็นความผิดแอฟอีก
<laughs>
<laughs> ไม่ค่ะก็ก็เราก็ร่วมกันลุ้นนะคะแต่ว่าสำหรับแอฟก็ยังไงก็ได้ขอให้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ดีที่สุดแอฟก็ไม่รู้นะนึกไว้ในใจอะว่าไม่เป็นไรตอนไหนก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นช่วงเวลาที่แบบที่เราสองคนไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้อยู่ในช่วงเวลากดดันเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่า ตามภาษาการเขาอยากมีเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ทุกเดือนป่ะคะพี่แอฟ
ค่ะก็ทำนองนั้นก็ ก็เข้าใจก็เห็นใจเขาเหมือนกันบางทีแบบรู้ว่าบางทีเขาคงแอบผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมได้มีการแบบว่าจูงมือไปตรวจสุขภาพเช็คดูสุขภาพทุกเดือนไหมครับ
อ๋อ ตรวจค่ะตรวจตอนนี้ก็ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรผิดปกติอะค่ะคุณหมอเขาบอกว่าไม่เป็นไรคือแค่นี้แค่ เราเพิ่งแบบว่าปล่อยตามธรรมชาติแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ถือว่าผิดปกติเอาไว้ถ้านานแบบแปดเดือนปีนึงแล้วยังไม่มีอันนั้นถึงจะผิดปกติค่ะ
พี่สงกรานต์ผิดหวังทุกเดือนอย่างนี้เรามีกดดันไหมครับหรือเครียดแทนไหมครับว่าแบบเออไม่มีลูกให้เขาสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแอฟไม่ได้กดดันนะคะแต่ว่า
อืม
แต่ก็ก็ไม่อยากให้เขาผิดหวังอ่ะ
เออมีคนเชียร์เยอะไหมครับอยากให้เรามีลูกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยทางครอบครัวพ่อแม่
<laughs> ก็เชียร์ค่ะเชียร์
มีการตรวจเช็คบ่อยไหมครับพี่แอฟว่าแบบว่ามีน้องหรือยังอะไรอย่างนี้
ก็ก็ตรวจค่ะก็ตรวจค่ะ
ด้วยความที่เราเครียดไหมหรือเปล่าครับแบบว่างานเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับมันเลยไม่มีน้องสักที
ก็ แอฟเนี่ยอาจจะไม่เครียดนะคะแต่ว่าตัวสงกรานต์เองอะเขาเครียดแน่ๆเพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งคือคือเราลุยเรื่องงานกันมาเยอะมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งเปิดโครงการบ้านที่กรุงเทพไปที่แจ้งวัฒนาก็
เออ
ก็เป็นโครงการแรกที่เราเข้ามากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเรื่องของการตลาดอะไรก็ต้องก็ต้องปรับเปลี่ยนกันเยอะพอสมควรเราก็เลยต้องทำกันบ้านกันเยอะ
เออคิดว่าปีนี้จะได้มีลุ้นไหมครับพี่แอฟ
โอ้ยอันเนี้ยเนี่ยกดดันเนี่ยค่ะเนี่ยจริงๆสงกรานต์ไม่ได้กดดันเนี่ยเจอตัวกดดันแล้ว
สิ้นปีนี้ อะไร
เวลาพี่สงกรานต์เขาเครียดๆพี่แอฟบอกให้กำลังใจอะไรกันไงคะบ้างหรือเปล่าคะ
เวลาอยู่กันเองเขาก็ไม่ค่อยได้แสดงออกว่าเขาเครียดนะคะแต่นี้อย่างเงี้ยใส่ชอบมาบ่นกับคนอื่น <laughs> แต่อยู่บ้านก็ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่แบบถ้ารู้ว่าไม่มีก็เงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้บ่นอะไร
นอกจากตรวจสุขภาพแล้วพี่แอฟการไหว้พระขอพรอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมครับ
ก็ไหว้พระค่ะไหว้ค่ะแล้วก็
ขอ
คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ขอว่าขอให้มีแบบตอนนี้เดี๋ยวนี้หรือว่าเร็วๆนี้เลยแต่ว่าแอฟจะขอเสมอว่าขอให้มาในช่วงจังหวะเวลาที่ที่เหมาะสมที่ใช่จริงๆที่ที่ดีกับทุกๆฝ่ายดีกับคุณพ่อคุณแม่ดีกับตัวลูกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเวลาทำบุญนี้อันนี้เป็นคำขอหลักเลยหรือเปล่าของพี่แอฟทำบุญทุกครั้งเนอะ
คำขอแรกเลย
<laughs> ก็คือแอฟแอฟเป็นโรคแบบรอได้อะขอให้เป็นจังหวะที่ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วเรื่องตั้งแต่เรื่องแฟนเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยคือตอนไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
เออ
ไม่ถึงกับบน
ไม่ไม่บนไม่บนไม่ยังยังไม่กล้าบนค่ะแต่อีกหน่อยถ้าหมดหนทางก็ไม่แน่นะ ค่ะ